สวัสดีครับแฟนๆ คิกออฟ ทุกคนครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 นัดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันมากๆ ทั้ง 2 คู่นะครับ ทั้งคู่แรกและก็คู่ที่ 2 พร้อมกับการทำลายสถิติต่างๆ มากมายของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ เราไปดูกันที่เกมคู่แรกครับ ซึ่งแข่งกันที่สนามปูสกัสอารีนาประเทศฮังการีนะครับ เป็นทีมชาติฮังการีพบกับโปรตุเกสแชมป์เก่าครับ กว่าที่โปรตุเกสจะยิงประตูได้เนี่ยก็ต้องรอไปถึงนาทีที่ 84 เลยนะครับ จากราฟาเอล เกเรโร เกมต่อเนื่องไปจนถึงนาทีที่ 87 โปรตุเกสก็มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่ราฟาซิวา ไปโดนวิลลี่ออบานดึงล้มในกรอบเขตโทษครับ แล้วก็เป็นคริสเตียโน โรนัลโดที่สังหารเข้าไป และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 92 โปรตุเกสก็มาได้ประตูที่ 3 จากโรนัลโดเจ้าเดิมนะครับ ครบ 90 นาทีเป็นโปรตุเกสสามารถเอาชนะฮังการีไปได้ 3-0 ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม F และหลังจากที่โรนัลโดยิง 2 ประตูในเกมที่เจอกับฮังการีนะครับ ก็ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้าย จากการยิงประตูที่ 10 และก็ 11 ของตัวเองนะครับ ในเกมที่เอาชนะฮังการี 3-0 แซงหน้ามิเชล พลาตินีตำนานทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทางโรนัลโดได้เริ่มเล่นฟุตบอลยูโรครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2004 และสามารถทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงแข่งขันกับกรีซในทันทีนะครับ หลังจากนั้นในอีก 21 นัดที่ลงเล่นในรอบสุดท้าย เขาก็สามารถทำได้อีก 8 ประตู เมื่อรวมกับ 2 ประตูที่ทำได้ในวันนี้ ก็เลยทำให้แซงหน้ามิเชล พลาตินีที่เคยทำเอาไว้ 9 ประตูในรอบสุดท้าย ตามด้วยอลันเชเลอร์ของทีมชาติอังกฤษที่ยิงไป 7 ประตูครับ นอกจากนี้สถิติของโรนัลโดนะครับก็ยังมีการทำสถิติลงเล่นในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายมากจำนวนครั้งมากที่สุด คือสมัยที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเขาคือนักเตะคนเดียวจาก 11 คนที่ลงเล่นในยูโร 4 สมัยเมื่อปี 2016 เท่ากับว่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถทำลายสถิตินี้ได้ด้วย ส่วนสถิติถัดไปที่รอให้โรนัลโดทำลายนะครับนั่นก็คือการลงเล่นฟุตบอลยูโรมากที่สุด รวมถึงรอบคัดเลือกด้วย ซึ่งตอนนี้เขาลงเล่นไปแล้ว 57 เกมตามหลังจาลุจิบุฟฟอนของอิตาลีอยู่ 1 เกมเท่านั้น รวมถึงการยิงประตูต่อ 1 นัดมากที่สุด ซึ่งโรนัลโดเคยทำมากที่สุด 2 ประตูต่อ 1 นัด และลุ้นทำแฮตทริกเพื่อสถิติเทียบเท่า หรือยิง 4 ประตูต่อนัด เพื่อเป็นสถิติของตัวเอง และสถิติสุดท้ายที่โรนัลโดสามารถลุ้นได้ในยูโรครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือการเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในรอบชิงชนะเลิศ ถ้าหากว่าโปรตุเกสได้เข้ารอบชิงนะครับ โดยสถิติเดิมคือแบรนด์ฮอเซนเบียนของเยอรมนีตะวันตกครับ ที่ยิงได้ตอนอายุ 30 ปี กับอีก 103 วัน ซึ่งหากว่าโปรตุเกสได้เข้าชิง และโรนัลโดสามารถยิงประตูได้ในเกมนั้น วันนั้นโรนัลโดจะมีอายุ 36 ปี กับอีก 156 วันครับ ส่วนคู่ถัดมาเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันและก็เป็นประจำศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติเยอรมนีที่สนามอาลีอันส์อารีนาประเทศเยอรมันครับ เกมคู่นี้มีประตูเกิดขึ้นเร็วครับ ตั้งแต่นาทีที่ 20 โดยเป็นทางทีมชาติฝรั่งเศสครับได้ประตูขึ้นนำเมื่อแมตต์ฮุมเมลกองหลังของเยอรมันสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเอง และก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเกมนี้ ส่งผลให้ทีมชาติฝรั่งเศส ทีมเต็งแชมป์ยูโร 2020 ในปีนี้ ประเดิมเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จนะครับ โดยอันดับในตารางของกลุ่ม F ตอนนี้โปรตุเกสก็นำเป็นอันดับ1นะครับ เพราะว่ามีประตูได้เสียที่ดีกว่า ฝรั่งเศสอยู่อันดับ 2 ครับ อันดับ 3 เป็นเยอรมนี แล้วก็อันดับ 4 คือฮังการีครับ หลังจากเกมคู่ระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสจบลง โยคิมเลิฟกุนซือทีมชาติเยอรมนีก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้ตำหนิลูกทีมนะครับที่พ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศส 0-1 ในศึกยูโร 2020 แล้วก็ยังบอกว่ามีเวลาแก้ไขจุดอ่อนในเกมนี้อีกด้วย โดยเลิฟกล่าวว่ามันเป็นเกมที่ดุเดือดมาก และเราต่อสู้กันจนหยดสุดท้าย แต่การทำเข้าประตูตัวเองตัดสินเกม ผมไม่สามารถตำหนิลูกทีม เพราะว่าเราสู้กันมามาก แต่เราอาจขาดพลังในการโจมตีเล็กน้อยบริเวณกรอบเขตโทษของพวกเขา พรุ่งนี้เราคงต้องดำเนินการหลายอย่าง แต่เรามองไปข้างหน้า เราแพ้ เราผิดหวัง แต่เรายังมีอีก 2 เกม และสามารถแก้ไขจุดอ่อนได้ ส่วนทางด้านดิดิเย่เดชอง ผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็ออกมาบอกว่าตัวเขาพอใจกับผลงานของลูกทีม หลังจากที่เฉือนชนะเยอรมนีได้ 1-0 นะครับ โดยเดชองให้สัมภาษณ์ว่าเรามีเกมที่ดีในการเจอกับคู่แข่งที่ยอดเยี่ยม ผมรู้ว่าผู้เล่นของผมพร้อมสำหรับการต่อสู้ เราไม่ได้ห่างจากการทำประตูที่ 2 เพื่อให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัย แต่เราไม่ได้ถูกโจมตีมากขนาดนั้นในครึ่งแรก เกมนี้ควรจะเป็นเกมรอบรองหรือรอบชิงชนะเลิศ แต่เราได้ 3 คะแนนที่สำคัญมาก ทางด้านของปอป๊อกบาเจ้าของตำแหน่ง Star of the Match ในเกมนี้กล่าวชื่นชมสปิริตของเพื่อนร่วมทีมว่า เรามุ่งเน้นไปที่งานของเราในสนาม เรารู้ว่าเราต้องลงสนามโดยมีตำแหน่งแชมป์โลกติดอยู่ที่หลัง และลงสนามด้วยความถ่อมตน เมื่อเราต้องโจมตีเราช่วยกัน และเมื่อเราบุกเราก็ทำร่วมกัน เกมถัดไปของฝรั่งเศสจะเป็นการพบกับฮังการีนะครับในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับ ส่วนเกมถัดไปของเยอรมนีจะเป็นการพบกับโปรตุเกสในวันที่ 19 มิถุนายนนี้เช่นเดียวกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Kick Off ด้วยนะครับ สวัสดีครับ